มาพูดถึงการเดินทางตอนนี้เป็นไวรัลในโลกโซเชียลเลยค่ะ พูดถึงประเด็นว่าคนไปเที่ยวหัวหินน้อยลงหรือเปล่า นักท่องเที่ยวคนไทยเนี่ยน้อยลงนะคะ แล้วก็ อยากจะถามเพื่อนๆเหมือนกันว่าทำไมสาเหตุถึงไปเที่ยวหัวหินกันน้อยลง
เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับการไปเที่ยวหัวหินน้อยลงของคนไทยเรานะครับ ตัวผมเองก็ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับประเด็นนี้มาครับ แล้วก็ไปดูมาจากหลาย ๆ ความคิดเห็น ซึ่งแต่ละความคิดเห็นก็มีความหลากหลาย แล้วก็มีเหตุผลเป็นของตัวเองกันครับ แต่ก่อนอื่นเลยต้องมาพูดถึงพฤติกรรมการเดินทางท่องเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์ของคนไทยเราในปัจจุบันกันก่อนครับ
Okay.
ซึ่งเราจะปฏิเสธกันไม่ได้เลยครับว่าทะเลคือสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมกันมากที่สุดที่จะเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์ และส่วนตัวผมคิดว่าทะเลที่อยู่ใกล้กรุงเทพมากที่สุดแล้วก็เดินทางไปง่ายแล้วก็สะดวกที่สุดก็คือทะเลบางแสนครับ เพราะว่าขับรถจากกรุงเทพมาแค่ชั่วโมงนิดๆเท่านั้นก็จะถึงแล้วล่ะครับ แต่ว่าถ้าจะไปหัวหินระยะทางก็จะไกลกว่าเกือบเท่าตัวเลยแหละครับ และอีกอย่างก็ต้องเสี่ยงขับรถผ่านถนนเส้นพระราม2อีกด้วย และในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่หัวหินครับ มาดูกันครับว่านักท่องเที่ยวคนไทยเนี่ยน้อยลงจริงหรือไม่ เริ่มกันที่ตอนเช้าก็ต้องขึ้นมาไหว้พระแล้วก็ดูวิวเมืองหัวหินสวยๆที่วัดเขาน้อยครับ วัดเขาน้อยอยู่ไม่ได้ไกลเลยครับ ตั้งอยู่บนภูเขาในเทศบาลเมืองหัวหินนี่แหละ ซึ่งจะอยู่ติดกับหมู่บ้านเขาน้อยนะครับ แล้วก็อยู่ห่างจากทะเลเพียงแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ และด้านบนนี้ก็จะมีพระพุทธรูปครับ ซึ่งจะเป็นพระศิวลีมหาเถระ แล้วก็จะมีจุดชมวิวเมืองหัวหินสวยๆด้วยล่ะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดเขาน้อยหัวหินนะครับ ขึ้นไปด้านบนเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปไหว้พระพุทธรูปแล้วก็ พาทุกคนไปชมวิวเมืองหัวหินกัน จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปรับชมกันครับ บริเวณด้านบนของวัดเขาน้อยตอนเช้าๆเนี่ยเงียบสงบแล้วก็อากาศดีมากๆครับ ส่วนพระพุทธรูปที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมก็คือพระศิวลีมหาเถระครับ โดยตามความเชื่อว่ากันว่าการบูชาพระศิวลีนั้นจะทำให้ร่ำรวย มีโชคลาภและก็มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือเลยแหละครับ ส่วนการบูชาพระศิวลีนั้นก็เพียงแค่ตั้งนะโมขึ้น3จบนะครับ ท่องพระคาถาตามป้าย พร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานขอเงินทองโชคลาภกันได้ตามใจชอบเลยครับ ส่วนวิวเมืองหัวหินตอนเช้าๆก็ดีเลยครับ เห็นแสงพระอาทิตย์สะท้อนกับท้องทะเลอยู่ไกลๆ ก็เป็นภาพที่สวยงามเลยทีเดียวละครับ จุดชมวิวเมืองหัวหินก็มีอยู่ด้วยกันหลายที่นะครับ อย่างเช่นที่ผมกำลังขับรถขึ้นไปอยู่นี้ก็คือวัดเขาตะเกียบนั่นเองครับ วัดเขาตะเกียบตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแกอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับจุดเด่นของวัดเขาตะเกียบก็คือเป็นวัดที่ตั้งอยู่ติดกับริมทะเลเลยแหละครับสามารถขึ้นมาได้2ทางก็คือจะขับรถขึ้นมาเหมือนกับผมหรือว่าจะเดินขึ้นมาจากทางชายหาดก็ได้นะครับแต่ว่าต้องไปจอดรถตรงซอยอ่าวตะเกียบ1 3 หรือว่า5นะครับแล้วค่อยเดินลงชายหาดมา ส่วนวิวทะเลจากอีกฝั่งของวัดเขาตะเกียบก็สวยงามเลยทีเดียวละครับ ในวัดเขาตะเกียบเนี่ยก็มีพระพุทธรูปอยู่หลายๆจุดเลยครับให้เข้าไปกราบไหว้สักการะกันแต่ก็มีอีกหลายๆจุดเลยครับที่ผมไม่กล้าเสี่ยงจะเข้าไปนะครับก็เพราะว่าเจ้านี่แหละครับ คุณผู้ชมครับ คือจริงๆผมอยากจะขึ้นไปปิดทองนะแต่ว่า ลิงเยอะมากอะก็ไม่รู้ว่าจะปลอดภัยหรือเปล่านะ ก็ไม่กล้าเสี่ยงดีกว่า เดี๋ยวเผื่อน้องแย่งกล้องไปซวยเลย มาดู มารอแล้ว2ตัวน่าจะรออาหารนะ นี่ ลิงเยอะมากที่นี่ และก็เหมือนกันเลยครับกับอีกหนึ่งจุดสถานที่ชมวิวเมืองหัวหินซึ่งนั่นก็คือเขาหินเหล็กไฟครับคือที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่มีลิงเยอะมากๆดีไม่ดีจะเยอะกว่าที่วัดเขาตะเกียบอีกด้วยและผมสันนิษฐานว่าที่นี่ไม่น่าจะเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวสักเท่าไหร่นะครับเพราะถ้าดูจากสถานที่ที่ถูกปล่อยให้รกร้างขนาดนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าที่นี่ไม่ค่อยจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันสักเท่าไหร่นั่นเองแหละครับ เที่ยววัดดูจุดชมวิวสวยๆกันมาแล้วนะครับก็เปลี่ยนบรรยากาศมาชมโครงการก่อสร้างสถานีรถไฟหัวหินกันบ้างครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าที่หัวหินเนี่ยเขามีสถานีรถไฟใหม่กันแล้วครับซึ่งจะตั้งอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกันกับสถานีรถไฟเก่านั่นแหละครับโดยในตัวเมืองหัวหินเนี่ยรางรถไฟทางด้านล่างนี่เขาจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับแต่จะให้รถไฟวิ่งไต่ระดับขึ้นไปเทียบชานชาลาทางด้านบนของสถานีรถไฟใหม่แทนครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดและก็การเกิดอุบัติเหตุภายในตัวเมืองหัวหินนั่นเองนะครับ
Okay.
โปรดทราบที่นี่สถานี หัวหิน ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ ขอบคุณค่ะ
สถานีรถไฟหัวหินแห่งใหม่เพิ่งจะเปิดให้ใช้บริการเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองครับในวันที่ 11 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2566 อาคารหลังใหม่จะมีขนาดใหญ่และก็มีความสวยงามด้วยสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์นะครับโดยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ชั้นนะครับถ้านับรวมชั้นใต้ดินด้วยนะซึ่งอาคารหลังนี้ก็จะเพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นลิฟต์บันไดเลื่อนห้องพยาบาลห้องรอพักสำหรับพระภิกษุสงฆ์ห้องให้นมบุตรและก็ห้องฝากสัมภาระต่างๆนั่นเองครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกันไม่ได้ไกลก็จะเป็นสถานีรถไฟหัวหินเก่านะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้งานแล้ว แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้รื้อนะครับ คาดการณ์ว่าจะเก็บเอาไว้เป็นอนุสรณ์และก็เอาไว้จัดงานกิจกรรมต่างๆ นั่นเองครับ
Okay.
ใครที่มาเที่ยวหัวหิน ก็อย่าลืมมาถ่ายภาพแล้วก็มาเช็คอินกับสถานีรถไฟเก่าแล้วก็ใหม่ด้วยนะครับ สวยเลยทีเดียวละครับ เที่ยงแล้วก็ต้องไปหาของอร่อยกินกันซะหน่อยครับ และบริเวณนี้ก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใสเจ้าอร่อยอยู่ครับ
ตามล่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใส
บริเวณนี้ก็จะเป็นส่วนท้ายตลาดฉัตรชัยนะครับ ซึ่งจะอยู่ข้างๆกับตลาดโต้รุ่งหัวหิน โดยจากคำแนะนำของคนในพื้นที่หลายๆ คนที่ผมไปถามมาเนี่ย บอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใสร้านเนี้ยอร่อยสุดแล้วครับ เขาบอกมาว่าหาไม่ยาก ร้านจะตั้งอยู่ข้างๆกับร้านขายยาตรงปากทางเข้าท้ายตลาด
นี่เจอแล้ว เจอแล้ว ลูกชิ้นเนื้อน้ำใส <laughs> เอาเส้นหมี่ครับ เตี๋ยวเนื้อ น้ำใส นี่เนื้อต้องอย่างนี้เลย น้ำเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อ น้ำใสก็จริงนะ แต่ว่า รสชาติ มันหอมเนื้อ มันจะต้องหอมเนื้อ
พาไปกินของอร่อยกันมาแล้ว ต่อไปก็จะพาไปเที่ยวทะเลหัวหินกันบ้างครับ ก็อยากจะรู้เหมือนกันครับว่าวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นักท่องเที่ยวคนไทยจะมาเที่ยวทะเลหัวหินกันเยอะไหม วันที่ผมมาเนี่ยวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ และผมจะลงหาดหัวหินตรงซอยหัวหิน 61 ครับ
Okay.
ขับรถเข้ามาถึงตรงนี้ก็จะพอรู้ปัญหาของที่นี่เลยนะครับ อย่างแรกเลยที่นี่ไม่มีถนนเรียบชายหาดนะครับ คือจะเป็นซอยเล็กๆ แบบนี้ลงชายหาดไปเลยครับ ส่วนเรื่องที่จอดรถก็ต้องพึ่งโชคชะตากันแล้วล่ะครับ ถ้าผมโชคดีผมก็จะหาที่จอดรถได้ครับ นี่แหละครับ สภาพการจอดรถก็ต้องจอดเรียงๆกันยาวไปแบบนี้แหละครับ และระหว่างทางลงชายหาดก็จะมีร้านค้ามาขายของฝากของที่ระลึกของกินอยู่พอสมควรเลยครับ เดินถัดมาอีกหน่อยก็จะเห็นภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังครับ คาดว่าน่าจะเป็นของวัยรุ่นแถวๆนี้ แต่ก็แอบเปลี่ยวอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วก็ต้องเดินต่อไปเรื่อยๆครับ ก็จะเริ่มเห็นทางลงชายหาดแล้วล่ะครับ จุดทางลงชายหาดก็จะมีม้าไว้คอยบริการนะครับ ดักนักท่องเที่ยวไว้เลย แต่ผมไม่รู้ว่าเขาให้ขี่ม้าถ่ายรูปเฉยๆหรือว่าให้ขี่ลงไปในชายหาดได้เลยอะนะ ส่วนตามชายหาดหัวหินผมก็จะเห็นแต่ชาวต่างชาตินะครับ ไม่ค่อยจะเห็นคนไทยสักเท่าไหร่ นี่ขนาดว่าผมเดินมาสักพักหนึ่งแล้วด้วยนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่หาดหัวหินนะครับ คือ เท่าที่เห็นก็ส่วนมากจะมีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะ ไม่ค่อยเห็นคนไทยสักเท่าไหร่
ข้อเสียของชายหาดหัวหินก็คือเรื่องที่จอดรถนั่นแหละครับ น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้นักท่องเที่ยวคนไทยน้อย แต่ผมคิดว่าหาดหัวหินก็เป็นชายหาดหนึ่งครับที่ชิลๆไม่มีความวุ่นวาย เหมาะสำหรับการมาเที่ยวพักผ่อนมากๆครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวอีกสักหนึ่งชายหาดครับ อยู่ในหัวหินนี่แหละ แต่ว่าจะอยู่ในค่ายทหารนะครับ อารมณ์มันก็จะคล้ายๆ ไปเที่ยวชายหาดที่สัตหีบนั่นแหละครับ เพราะว่าอยู่ในค่ายทหารเหมือนกัน ที่หาดสวนสนปฏิพัฒน์จะมีค่าเข้าอยู่ที่ 20 บาทครับ ต่อรถยนต์ 1 คัน แต่ถ้าเกิดเป็นมอเตอร์ไซค์จะอยู่ที่คันละ 10 บาทครับ หาดสวนสนปฏิพัฒน์เป็นชายหาดที่เงียบสงบแล้วก็อากาศดีมากๆครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัวแล้วก็ไม่ชอบความวุ่นวายนะครับ
ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่หาด สวนสนปฏิพักษ์นะครับ โหบรรยากาศดีมากอะ แล้วทรายมันละเอียดมากเลยนะ เนี่ยมันเป็นชายหาดแบบ เป็นทรายแน่นๆน่ะละเอียดยิบเลยอะ โอ้ยอย่างชิล
นี่แหละครับหาดสวนสนปฏิพัฒน์ที่นี่มีร้านอาหารนะครับ มีร้านกาแฟ ใครที่มาเที่ยวทะเลหัวหิน ผมแนะนำให้มาที่นี่เลยครับ และตอนนี้เป็นเวลา4โมงเกือบๆจะ5โมงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเดินตลาดโต้รุ่งหัวหินกันบ้างครับ
Okay.
ก่อนที่จะไปตลาดโต้รุ่งหัวหิน ผมจะพาคุณผู้ชมมากันที่ตลาดปาชิโอโอนทาวกันก่อนครับ ตลาดแห่งนี้เพิ่งเปิดได้ไม่นานครับ แต่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดหัวหิน ซึ่งจะเป็นตลาดชิลๆครับ เปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์เวลา 5 โมงครึ่งถึง 5 ทุ่มครับ สไตล์การตกแต่งของตลาดแห่งนี้ก็เก๋เลยทีเดียวแหละครับ เหมือนกับว่าจัดงานปาร์ตี้อยู่ท่ามกลางรีสอร์ทหรือว่าบ้านพักประมาณนี้ครับ ส่วนของที่มีมาขายอยู่ตลาดแห่งนี้ก็เยอะเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านของกินที่หลากหลายแล้วก็เยอะมากๆ รวมไปถึงเครื่องประดับของใช้เสื้อผ้า และนี่ก็คือภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชม ใครมาเที่ยวหัวหิน ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวตลาดปาจิโอโอนทาวกันนะครับ อยู่ตรงข้ามกับวัดหัวหินครับ ที่นี่ก็คือตลาดโต้รุ่งหัวหินครับ หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าถนนคนเดินหัวหินก็ได้นะครับ ตลาดโต้รุ่งหัวหินมีทุกวันครับ เวลา6โมงเย็นเป็นต้นไปไปจนถึง5ทุ่ม แต่คนจะเยอะเนี่ยก็ช่วงเวลาสัก1ทุ่มตรงครับ ส่วนบรรยากาศของตลาดแห่งนี้จะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยครับ ต้องบอกเลยครับว่าเป็นตลาดที่น่าเดินมากๆ ใครมาเที่ยวหัวหินเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับ สรุปนะครับ ผมเที่ยวหัวหินมาทั้งวันเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเจอนักท่องเที่ยวคนไทยสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็จะมีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ และในประเด็นที่ว่านักท่องเที่ยวคนไทยน้อยลงจริงไหม เท่าที่ผมสัมผัสมาผมก็คิดว่าน่าจะจริงครับ แต่จะด้วยเหตุผลอะไรนั้นผมก็ไม่อาจจะรู้ได้นะครับ แต่ผมรู้แค่เพียงว่าทุกๆสถานที่มันมีความสวยงามในแบบฉบับของตัวเองอยู่ครับ รอเพียงแค่คุณเปิดใจมาค้นหามันด้วยตัวของคุณเองเท่านั้นแหละครับ และถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ